ฝ่ายขวาจัดที่ฝรั่งเศสมาแรงมาก ผลการเลือกตั้งรอบแรกไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Salut à tous สวัสดีค่ะทุกคน J'espère que vous allez bien หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ อีแม่เองจะมาอัปเดตกันต่อนะคะ ในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ หลังจากที่เคยอัปเดตมาก่อนหน้านี้แล้ว สอง วิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการเลือกตั้งของสภายุโรปนะคะ ที่ทำให้รัฐบาลฝรั่งเศสภายใต้การปกครองของประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครองนะคะ ประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครองเนี่ยก็ประกาศยุบสภาแล้วก็ประกาศเลือกตั้งใหม่รอบแรกวันที่ สามสิบ มิถุนายนและรอบที่สองก็คือ เจ็ด กรกฎาคม ผลการเลือกตั้งรอบแรก สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาก็ตามคาดค่ะ นั่นก็คือพรรค Rassemblement National นำโดยนายจอร์แดน บาร์เดลา ฝ่ายขวาจัดนะคะ ซึ่งเป็นพรรคที่ฝั่งของนางมารีเลอเพนเนี่ยเขาแบบก่อตั้งมานะคะ แล้วก็จอร์แดน บาร์เดลาเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปีเองค่ะ แล้วก็เคยเป็นโฆษกของพรรคพรรค อาร์ เอ็น หรือว่าขวาจัดนะคะ คว้าไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามมาด้วยพรรคฝั่งซ้ายจัดหรือว่าพรรคทุนนิยมหรือเสรีนิยมนะคะ ที่นำด้วยจองลุกมิลองชง จัดไปค่ะ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลวอันดับสามค่ะ เป็นพรรคเรเนซองของประธานาธิบดีมาครองนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีชื่อกาเบรียล อาตาล หลังจากผลการเลือกตั้งออกมานะคะ ทุกคนก็ตื่นกันเลยค่ะ ขวาจัดคือมาแรงมากเท้าความให้ฟังก่อนเผื่อว่าใครไม่เข้าใจระบบการปกครองของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสปกครองแบบระบบกึ่งรัฐสภาและกึ่งประธานาธิบดี จะมีการเลือกประธานาธิบดีค่ะ การเลือกจะเลือกสองรอบด้วยกัน ก็คือถ้าเลือกรอบแรกแล้วเนี่ยไม่มีใครได้คะแนนเสียงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องมีการเลือกครั้งที่สองค่ะ รอบที่ผ่านมาก็คือประธานาธิบดีมาครองตีคู่กับมารีเลอเพน ผู้นำฝั่งขวาจัด แล้วทีนี้มันก็จะมีการเลือกรัฐสภาหรือว่าสภาล่าง ถ้าให้เทียบแบบบ้านเราก็คือเลือกสสนั่นเองค่ะ จะเป็นการเลือกแบบแบ่งเขตแต่ละเขตแต่ละเมืองเนี่ยก็จะออกมาเลือก ทีนี้ก็ให้นึกถึงแบบระบบการเลือกตั้งบ้านเรานะคะ ที่จะเป็นเลือกตั้งสสนั่นเองค่ะ อย่างรอบนี้นะคะ ขอบอกเลยเขตของบ้านอีแม่นะคะ ไม่ต้องไปเลือกแล้วค่ะ รอบที่สอง เพราะว่าในเขต départemental หรือว่าจังหวัดวานะคะ หรือฝรั่งเศสใต้ฝั่งนี้ค่ะ ขวาจัดมาแรงค่ะ ได้คะแนนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แถบบ้านอีแม่ เพราะฉะนั้นแถบบ้านอีแม่ไม่ต้องไปเลือกรอบที่สองแล้วค่ะ ทีนี้อ่ะพูดให้ฟังหน่อยนึง เพราะว่าจะพูดถึงว่า พรรคการเมืองฝ่ายขวาจัด ฝ่ายกลางแล้วก็ฝ่ายซ้ายนะคะ ขวาจัดก็คืออนุรักษ์นิยมนั่นเองค่ะ ที่เคยเล่าให้ฟังว่าอนุรักษ์นิยมคืออนุรักษ์ร้อยปีเป็นยังไง <laughs> คืออยากให้เป็นอย่างนั้น อันนี้คือพูดให้มันแบบเห็นภาพนะคะ แต่จริงๆแล้วอนุรักษ์นิยมนะคะ ก็เขาอนุรักษ์อะค่ะ อย่างเช่นเขาไม่เห็นด้วยกับการรับผู้อพยพที่มากเกินไป หรือเคยไม่เห็นด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ แอล จี บี ที การโหวตให้สมรสเท่าเทียม ถัดไปซ้ายจัดค่ะ คือเสรีนิยมหรือทุนนิยม อันนี้คือแบบมาเลยจ้า อพยพ อยากอพยพมา มาเลยจ้า แล้วก็จะมีกลางนะคะ นั่นก็คือพรรคของประธานาธิบดีมาครงนั่นเองที่เขาบอกเขาอยู่ตรงกลาง เขาไม่เอียงซ้าย เขาไม่เอียงขวา ทีนี้นะคะ ตอนวันเลือกตั้งเนี่ยก็นั่งดูทีวี แล้วเขาก็แบบเออไปสัมภาษณ์นะคะ คนที่ไปเลือกตั้งเสร็จแล้วมาว่าเลือกพรรคใดพรรคใดกันบ้าง ส่วนใหญ่ก็คือ อาร์ เอ็น ค่ะ Rassemblement National ก็คือขวาจัดนั่นเอง เพราะอย่างที่บอกว่าคนฝรั่งเศสก็คือเหม็นเบื่อ เบื่อกับการนำประเทศของประธานาธิบดีมาคองนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องของผู้อพยพอย่างเดียวมีป้าคนหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าแบบเนี่ยฉันน่ะเป็นคนฝรั่งเศส แต่เวลาจะไปหาหมอฉันต้องรอคิวเป็นปีๆ ในขณะที่พอผู้อพยพมาได้ไปหาเลย ฉันไม่ได้ราสิทธิ์นะ ฉันไม่ได้ราสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูวิดีโอ
Euh, R N.
นี่เขาก็บอกว่าเลือก อาร์เอ็น
Pourquoi?
เพราะอะไร เพราะว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง
Parce qu'il faut que ça change.
Oui, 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 j'ai voté pour eux.
ส่วนคน นี้เลือกก็เพราะว่าหมดหมดความศรัทธาต่อพรรคที่เคยโหวตให้
Le, le Rassemblement.
Alors, l'histoire de l'immigration, c'est que pour nous, on n'est pas soignés. Nous, Français, on n'est pas soignés. On n'arrive pas à avoir de rendez-vous pour se faire soigner. Hein, euh, faut attendre un an, six mois et tout. Et même si on est humain, parce qu'on est, on est, on n'est pas raciste, on est humain, mais euh, les, les, les émigrés, quand ils arrivent, on les soigne. Ils sont soignés. Bon, c'est très bien, il faut sauver les gens. Mais nous, on n'a pas, on n'arrive pas à avoir un toubib. On n'a pas un dentiste, on n'a rien. Là, j'ai une amie, elle attend six mois pour se faire opérer. Mon mari, il attend six mois pour se faire opérer. Non, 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 c'est pour le, nous, on, on veut qu'on s'occupe des Français. Point. Voilà, s'occuper des Français.
จ้าอันนี้แหละ คือ exit poll นะคะ ที่ออกมาหลังจากการแบบเลือกตั้งเลยเนี่ย ขวาจัดมาแรงค่ะ และผลเป็นทางการก็ตามนั้นค่ะ ขวาจัดมาแรง และทีนี้เขาก็มองกันละ ว่าถ้าขวาจัดจะชนะรอบที่สองนะคะ รอบตัดสินในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เนี่ย การตั้งรัฐบาลการบริหารประเทศนะคะ เขาจะเรียกว่า cohabitation cohabitation ก็คือการอยู่ร่วมกัน คือประธานาธิบดีมาคองมาจากพรรคหนึ่ง นายกรัฐมนตรีก็คาดว่าถ้าเขาได้ขวาจัดได้ก็จะเป็นจอร์แดนบาคเดลานะคะ ก็จะมาจากพรรคหนึ่งที่มาจากขวาจัด เพราะทีนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยการดำเนินนโยบายอะไรต่างๆของประเทศก็จะยากละค่ะ เพราะว่านะประธานาธิบดีเจ้าอย่างนี้อ่ะขวาจัดอาจจะไม่เอาก็ได้ แต่คือประธานาธิบดีนะคะเขาก็จะยังมีอำนาจบริหาร ในเรื่องของกลาโหมหรือว่านโยบายต่างประเทศอะไรใดๆ แต่สำหรับขวาจัดนะคะที่ถ้าเขาได้นะคะเขาก็จะบริหารนโยบายภายในประเทศ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าเขาจะ จัดระเบียบแล้วก็จำกัดผู้อพยพ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือไม่ให้สัญชาติสำหรับเด็กที่เกิดในฝรั่งเศสจากพ่อแม่ชาวต่างชาติ อันนี้คือไม่เอา และจะโหวตให้กฎหมาย ในประเทศง่ายขึ้นสำหรับผู้อพยพที่หัวรุนแรง และนโยบายขวาจัดของเขานะคะเขาบอกเลยว่าจะลดภาษี ที วี อา เดี๋ยวอีกอันนึงเขาบอกว่าเลยนะ ถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลนะจ๊ะเขาได้เป็นรัฐบาลเขาบอกเลยว่าเขาจะไม่ให้เด็กวัยรุ่นเด็กนะคะเอาโทรศัพท์ไปใช้ที่โรงเรียนนะอันนี้ก็ถือว่าดีสนับสนุนนะจ๊ะนโยบายอีกอันนึงก็คือลดความช่วยเหลือกับต่างประเทศแน่นอนค่ะก็คือลดความช่วยเหลือแบบเห็นชัดเลยก็คือสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นเองเพราะอย่างประธานาธิบดีมาคองนี้แบบกำลังแบบ ถามประชาชนเลยว่าเอ๊ะจะส่งทหารไปดีไหมไปช่วยรบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าขวาจัดขึ้นปั๊บไม่ตัดเงินช่วยเหลือจ้ะลดเงินช่วยเหลืออย่าลืมว่ามารีเลอเพนเคยไปเยือนประเทศรัสเซียหลังจากที่แบบสงครามเพิ่งประทุใหม่ๆซึ่งตอนนั้นโดนวิจารณ์หนักมากทีนี้พอผลการเลือกตั้งออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งกลางกับฝั่งซ้ายนี่แบบจับมือกันเลยจ้ะร่วมตัวกันเลยจะทำยังไงก็ได้ไม่ให้ขวาขึ้นคือบางเขตเนี่ยใครที่ได้คะแนนอันดับสามเนี่ยเขาแบบเอาออกเลยไม่ลงสมัครไม่ลงรับเลือกรอบที่สองเลยนะคะก็จะสนับสนุนให้เขตนั้นเนี่ยมีขวาซ้ายหรือว่าตรงกลางเนี่ยเอามาแข่งกับขวาจัดเท่านั้นคือแบบ เต็มที่ค่ะค้านเต็มที่ไม่อยากให้ให้ขวาจัดขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาล เหตุการณ์แบบรัฐบาล cohabitation หรือว่ารัฐบาลที่มาจากสองพรรคแบบนี้นะคะเคยเกิดขึ้นนะคะในช่วงของประธานาธิบดีชาร์คชิรักนะคะกับนายกรัฐมนตรีจากพรรคฝั่งซ้ายจัดนั่นเองอาทีนี้อาจจะมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ขวาจัดมาแรงไม่ใช่เฉพาะที่ฝรั่งเศสค่ะยุโรปอย่างเดียวปัญหาหลักๆเลยค่ะนั่นก็คือปัญหาเรื่องของผู้อพยพที่หลั่งไหลเข้ามายุโรปอันที่สองก็คือเงินสนับสนุนช่วยเหลือสงครามอะไรใดๆคือคนเบื่อกันแล้ว อันนั้นนี่แหละเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะเดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดให้นะคะถ้ามีเวลาว่างอยากจะบอกว่าช่วงนี้แบบ แน่นมากแม่ลุ้นลุ้น